ครับสวัสดีครับก็ชื่อคุณครูณัฐพัฒน์เสกมณีนะครับมาจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีครับผมสำหรับที่สิ่งที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ของผมนะครับก็คือ ก่อนอื่นเลยก็ต้องแนะนำในส่วนของตัวหลักสูตรนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆของทางมหาลัยนะครับที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของที่นี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูวรพินสุขแจ่มจากเรียนศรีอภัยนะคะ จัดในลักษณะเชิงรุก ให้ครูทุกโรงเรียนเนี่ยได้เข้ามารู้จักแม่โจ้ แล้วก็ได้เห็นความน่ารักของ แม่โจ้หลาย ๆ อย่างศิษย์เก่าที่มาเรียนที่นี่เขาบอกว่าคุณครูขาเด็กที่นี่ยังต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะยังรักษาอะไรดี ๆ เอาไว้ แม่โจ้ก็ทำได้ดี เปิดตัวได้ดี
แล้วอาจารย์จะเอาไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์อาจารย์ที่โรงเรียนได้ยังไง
เออ แน่นอนคราวนี้ครูเห็นอย่างเงี้ยก็จะไปบอกได้เต็มปากเต็มคำว่า ลูกแม่โจ้เขาดีอย่างนั้นอย่างนี้ตรงเนี้ยที่คนมาเห็นเนี่ยบอกได้ได้ได้เต็มปากเต็มคำจริงมีตัวแม่ที่เชียงใหม่แล้วก็ก็ดูแลกันแล้วก็ถึงกันอ่ะก็ถึงกันก็ทั้งสามวิทยาเขตเขาก็โอเคหมดเลย
อาจารย์อรพินเจือกโวนนะคะ จากโรงเรียนวรนารีเฉลิมเดี๋ยวเยี่ยมชม เศรษฐกิจพอเพียงนี่ประทับใจสุดๆเลย แต่ว่า สิ่งที่ประทับใจเกี่ยวกับ สถาบันของแม่โจ้ก็คือเห็นความตั้งใจของเด็กๆที่มาเรียนนะคะ จาก ฐานต่างๆที่เด็กเข้าในของบูธต่างๆ เด็กมีความตั้งใจมากที่จะนำเสนอให้กับครูแนะแนวของเขาเนี่ยได้รับทราบ และก็พี่ก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนรุ่นน้องที่เขาอยู่ในโรงเรียนนะคะ ให้เข้ามาศึกษาต่อ แม่โจ้นี่อยู่ในหัวใจตั้งนานแล้ว ตั้งแต่นานแล้วหากเราส่งโควต้าแรกๆพี่ก็ส่งไปที่เชียงใหม่ คณะเศรษฐศาสตร์รุ่นแรกเลยค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ได้ได้ข่าวแม่โจ้มาเรื่อยๆ ก็มาสุดท้ายที่ชุมพร ก็มีลูกศิษย์มาคนหนึ่งที่มาเรียนที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวันธนามั่นเกษมนะคะ ครูแนะแนวโรงเรียนสะอาดประเดิมวิทยาจังหวัดชุมพรนะคะครั้งนี้ดีมากเลยค่ะนะคะที่ทำให้พวกเราครูแนะแนวนะคะแล้วแล้วก็โรงเรียนได้รู้จักแม่โจ้มากขึ้นเป็นการเปิดตัวที่ดีและก็ประทับใจกับการต้อนรับรวมทั้งได้พบลูกศิษย์นะคะที่มาเรียนที่นี่นะคะทุกคนบอกว่า สิ่งที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยเป็นสิ่งที่ดีมากได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดก็คืออาจารย์ของที่นี่อบอุ่นมากเลยค่ะสิ่งที่ได้มาวันนี้นะคะไปแนะนำให้กับนักเรียนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็อาจจะนำนักเรียนมาศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยรวมทั้งอยากจะเชิญให้มหาวิทยาลัยนะคะเข้าเปิดตัวเข้าสู่โรงเรียนต่างๆนะคะขอบคุณมากค่ะ